กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราจะลงกันไปปฏิบัติในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใดกันบ้างค่ะ กองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการอัดหญ้าลูซี่ ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อใช้เป็นอาหารหยาบสำหรับเลี้ยงโคภายในหน่วย และยังสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรเมื่อประสบภัย โดยมีการนะคะผลิตจำนวน 280 ฟ่อน ณ ตำบลท่าฐาน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน 105 หลังคาเรือน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย โดยการช่วยขนย้ายของประชาชน ขนย้ายสิ่งของ เครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็น หน่วยก็ยังคงให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะคะ จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ณ บึงสว่างหมู่ 5 ตำบลบึงเนียม อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่อำเภอโพตาก จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาด ณ บริเวณวัดป่าสร้างฤาษี บ้านศูนย์กลางหมู่ 3 ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ